อันนี้เป็นหัวเชื้อทำแชมพู เราใช้ N8000 ก็ใส่ N8000 ลงไป 400 มิลลิลิตร หัวเชื้อเรา 400 มิลลิลิตร แล้วก็เตรียมสมุนไพรประมาณ 2 ถึง 2.5 เท่า ของหัวเชื้อที่เราเตรียมไว้ สมุนไพรที่เราใช้ จะมีมะกรูด ผิวมะกรูดเป็นหลัก แล้วก็มีใบหมี่ อัญชัน คำดีควาย คำดีควาย แล้วก็ ขิง ว่านหางจระเข้ อัตราส่วนแล้วแต่ เราจะทำให้ กับผมชนิดไหน เมื่อเราเตรียมสมุนไพรเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงข้นก็คือเกลือนั่นแหละ อันนี้คือผงข้น หรือก็คือเกลือนั่น ก็มีอุปกรณ์ก็มี3อย่าง มีหัวเชื้อ ผงข้น และก็น้ำสมุนไพร แล้วก็จะมีน้ำหอมอีกอย่างหนึ่ง เราก็ใส่หัวเชื้อลงไป แบ่งสมุนไพรออกมาใส่ อีกภาชนะหนึ่งสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่ผงข้นลงไปก่อน สัก2ช้อน เพราะว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่า เวลาเอาไปคนกับหัวเชื้อแล้ว มันจะ ทำให้ไม่มีฟองมากจนเกินไป แล้วเราก็เอาไปเทใน นี่เราก็เอามาเทในนี้ แล้วเราก็คนไปนะครับ ค่อยๆเท ก็คนไป ถ้าเกิดเราไม่ใส่ผงข้น ก่อนนิดนึงเนี่ย มันจะมีฟองเยอะเกินไป อันนี้ของเราจะเป็นใส่น้ำมันหอม ระเหยมะกรูดอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้เตรียมน้ำหอมลงไป ก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเติมสมุนไพรลงไปนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ สมุนไพรส่วนที่เหลือเนี่ย ค่อยๆเติมลงไปแล้วก็คน เติมทีละหน่อยแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูอีกที ตอนที่ มันจะใสขึ้น พอคนไปเรื่อยๆมันจะใสขึ้น เพราะว่าปริมาณสมุนไพรมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมผงข้น ทีหลัง จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยข้นแล้ว เห็นไหม แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผงข้นทีหลังอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ใส่สมุนไพรลงไปหมดแล้ว จะเห็นว่าฟองจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะเราทำขั้นตอน ก่อนหน้านี้ที่เราบอกไว้ ก็คือเติมผงข้นลงไปนิดหนึ่ง ในน้ำสมุนไพรบางส่วนไว้ก่อน มันจะไม่มีฟอง ไม่อย่างนั้นฟองมันจะขึ้นเต็ม ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่ ผงข้นลงไปทีละหน่อย มันก็จะใส่ไปเรื่อยๆ จนกว่า น้ำยาสระผมเราจะข้น ใส่ไปประมาณสัก 10 ช้อนได้นะ ครั้งแรกเราใส่ไป2ช้อนแล้วใช่ไหม ก็จะเหลืออีกประมาณ8ช้อน เนี่ย เราจะใช้ช้อนเบอร์เนี้ย 6 ซีซีมั้ง ที่มันขนาดเล็กใช่ไหม แล้วก็รองลงมา แล้วก็ขนาดเนี้ย ใช้ประมาณสัก10ช้อนได้ เนี่ยก็ค่อยๆใส่ลงไป ประมาณสัก8ช้อนก่อนดูว่ามันข้นไหม ค่อยๆเติมทีละหน่อย แล้วก็คน ใส่ไป6ช้อนแล้วก็เริ่มจะหนืดๆบ้าง ใส่ไป8ช้อนแล้วเริ่มหนืด เริ่มหนืดมาก แล้วแต่ใครชอบข้นมากข้นน้อย แต่ถ้าใส่มากเกินนะ มันจะตีกลับ แล้วมันก็คือปฏิกิริยามันจะตีกลับ ถ้าใส่ผงข้นมากเกิน ปฏิกิริยามันจะตี กลับกลายเป็นไม่ข้นไปเลย ไปเป็นใสๆไปเลย ก็ต้องระวัง ต้องค่อยๆใส่ ผงข้นลงไป อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงฟองหรอก เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟองเยอะมาก เราฟองประมาณนี้แหละ เพราะสารฟองมันไม่ได้ช่วย อะไรกับเส้นผมของเราเลย อันนี้ก็ข้นมากแล้วนะ เราจะพอแล้ว เราจะเอาข้นแค่นี้แหละ หอม กลิ่น น้ำมันหอมระเหย ของมะกรูด แล้วทีหลังเราจะ เวลาเราจะใช้เนี่ย เราจะเติมน้ำมันหอมระเหยลงไป อีกสักเล็กน้อย ในแต่ละขวดที่เราจะเอาไปใช้ กลิ่นมันจะได้ไม่หายไป ทำให้หอมสดชื่น แต่ถ้าเกิดบางคนใส่พวกน้ำมันหอมระเหย ลงไปนะ มันก็จะทำให้ความข้นเนี่ย มันน้อยกว่านี้นะ มันจะดูใสๆ เพราะฉะนั้นต้องกะให้ปริมาณ ให้อัตราส่วนให้ดี เพราะน้ำมันหอมระเหยมันจะทำให้ความข้นหายไป ต้องลองไปทำกันดู เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งแล้วเรามาดูตอนที่มันใสๆ ก็เริ่มใสแล้ว เริ่มใสแล้ว ก็กรอกใส่ภาชนะ นำไปใช้ได้